เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นว่าแวม ด้วยแสงจันทรา นภาสดใส ริมน้ำกกเย็น ด้วยลมพริ้วผ่าน ซ่อนซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงราย มีเธอกับฉัน ร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวลมเย็นเยือก ดวงจันทร์คล้อยต่ำ คืนนั้นยังจำ ฟากฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ฉันไหนมาลืม รักเราเคยสร้าง ริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงาย นิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม เพราะมากเลยเพลงนี้ชอบนะคะ โอ้โห คืนนี้ไม่ร้องเพลงนี้ก็ไม่รู้จะว่า